สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ เอาชนะด้านอาร์เซนอลไป สาม ประตูต่อศูนย์ โดยท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นได้ประตูนะครับในนาทีที่ ยี่สิบสอง จากลูกที่จุดโทษครับจากแฮร์รี่เคน หลังจากนั้นครับแฮร์รี่เคนมายิงหนีห่างเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่ สามสิบเจ็ด และปิดท้ายด้วยซองฮงมินครับในนาทีที่ สี่สิบเจ็ด โดยในนัดนี้นะครับอาร์เซนอลนั้นโดนใบแดงไล่ออกนาทีที่ สามสิบสาม ครับจากการไปทำฟาวล์ของล็อบโฮดดิ้ง จบเกมครับสเปอร์เอาชนะด้านอาร์เซนอลไป สาม ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอาร์เซนอลยังอยู่อันดับ สี่ นะครับ สามสิบหก นัดมี หกสิบหก แต้ม ส่วนสเปอร์อยู่อันดับ ห้า นะครับ สามสิบหก นัดมี หกสิบห้า แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนครับเรอัลอันโซซิดัดนะครับเอาชนะด้านกาดิดไป สาม ประตูต่อศูนย์ ราโยเบกาโน่ครับพ่ายกับทางด้านบียาร์เรอัลไป หนึ่ง ประตูต่อ ห้า และเรอัลมาดริดครับถล่มเอาชนะด้านเลบันเต้ไป หก ประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับเรอัลมาดริดยังอยู่อันดับหนึ่งครับ สามสิบหก นัด แปดสิบสี่ แต้มเรอัลอันโซซิดัดอยู่อันดับหกครับ สามสิบหก นัดมี ห้าสิบเก้า แต้มบียาร์เรอัลนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดครับ สามสิบหก นัด ห้าสิบหก แต้ม ทางด้านของราโยเบกาโน่ครับอยู่อันดับที่ สิบสอง ครับ สามสิบหก นัด สี่สิบสอง แต้ม ทางด้านคาดิดครับอยู่อันดับ สิบเจ็ด ครับ สามสิบหก นัดมี สามสิบห้า แต้ม และทางด้านของเลบันเต้นะครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบ นะครับ สามสิบหก นัดมี ยี่สิบเก้า แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียบีอิตาลีนะครับวีเซนซ่าครับเอาชนะด้านโกเซนเซาไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ